ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่727ณแกนกลางของโลกถ้ำในเตาหลอมที่ห่อหุ้มด้วยหมอกควันซึ่งเป็นค่ายกล5ดอกไม้8ประตู5ดอกไม้เบ่งบานมีเพียงดอกที่3เท่านั้นที่แห้งเหี่ยวแต่ประตูทั้ง8บานได้ประสานอยู่ในดอกไม้ดอกที่5ซึ่งสามารถเป็นสิ่งใดก็ได้ในโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นใบหญ้าต้นไม้ผู้คนสัตว์สิ่งใดก็สามารถเปิดประตูได้ ทำให้การหาประตูจริงๆนั้นท่ามกลาง8บานในดอกไม้ที่5ถือว่ายากมากตัววังหลินนั้นไม่มีทั้งเบาะแสและร่องรอยบวกกับว่าต้องเข้าไปยังดอกไม้ที่5ซึ่งคือชั้นสุดท้ายของถ้ำแห่งนี้ ดอกไม้ดอกที่5จำเป็นต้องใช้วิญญาณดวงที่3เพื่อให้มันเบ่งบานวิญญาณดวงที่3นั้นมีความทรงจำทั้งหมดเอาไว้ เมื่อมันถูกดูดซับดอกไม้จะเปลี่ยนไปและสร้างโลกขึ้นมาโดยใช้ความทรงจำของราชันเทพสีรุ้ง ท้องฟ้าไม่ได้เป็นสีเทาแต่คล้ายจะปกคลุมไปด้วยก้อนเมฆสีดำ ด้านหลังก้อนเมฆมีดวงอาทิตย์9ดวงลอยอยู่ในท้องฟ้า ดวงอาทิตย์นั้นเปล่งแสงร้อนจ้าแต่พื้นดินกลับกว้างเกินไป แม้จะมีดวงอาทิตย์9ดวงแต่ดูเหมือนยังมีหลายที่ที่แสงส่องไปไม่ถึง สายลมค่อยๆพัดพื้นดินชื้นแต่ฝุ่นผงให้พัดลอยออกไปยังเทือกเขา ยามที่สายลมส่งเสียงใบไม้จำนวนมากก็พลิ้วไหวเป็นเสียงกรอบแกบ ภายในเทือกเขามีตำหนักและอาคารหลายแห่งสร้างขึ้นจากหินหยก ซึ่งมีมากกว่าพันอาคารด้วยกันพวกนั้นทับซ้อนกับภูเขามองไกลๆยากจะบอกว่ามันคือตำหนัก หรืออาคารที่ต่อเติมใส่ภูเขา และแกะสลักขึ้นมากันแน่ ตำหนักและอาคารทุกแห่งนั้นแตกต่างกันและกระจัดกระจายไปทั่วเทือกเขา ชั้นก้อนเมฆาบางๆห่อหุ้มเทือกเขา ผุบผุบโผโผทำให้เป็นชั้นลึกลับนกกระเรียนหลายร้อยตัวกำลังออกมาเล่นบนก้อนเมฆบนนกกระเรียนคล้ายจะมีคนนั่งอยู่แต่ไม่สามารถมองเห็นได้ ภายในเทือกเขา มีสายน้ำค่อยๆไหล มันไหลเวียนจนกลายเป็นแม่น้ำทอดยาวผ่านภูเขากลายเป็นบ่อน้ำซึ่งแตกกิ่งก้านสาขาออกไปมากมาย วังหลิน นั่งอยู่บนก้อนหินหนึ่งข้างแม่น้ำทอดตามองออกไป เสียงระฆังก็ดังขึ้น จากยอดเขาแต่เขาไม่สนใจ เขาได้อาศัยอยู่ในดอกไม้ดอกที่5แห่งนี้มามากกว่า2เดือนด้วยกัน แต่เขาไม่มีเบาะแสอันใดเกี่ยวกับประตูของจริงเลย แม่น้ำใสแจ๋วเห็นเงาสะท้อน เขาสวมชุดสีฟ้าเปล่งกลิ่นอายสีเขียวเบาบางเพื่อเป็นการป้องกันทั้งยังมีเส้นด้ายสีแดงบนข้อมือและมีป้ายหยกแขวนเอาไว้หินหยกเป็นผลึกใสและไม่ธรรมดาเพียงมันกระพริบก็กลับมาสวยงามแต่ภาพสะท้อนของวังหลินในสายน้ำนั้น แตกต่างจากวังหลินในยามปกติ ภาพลักษณ์ของเขามีริมฝีปากสีแดง ฟันสีขาว คิ้วดุจกระบี่ ดวงตาเป็นประกายดุจดวงดาว โดยเฉพาะดวงตาที่ลึกลับราวกับมีพลังหยั่งรู้ คนที่มีเพศเดียวกันก็รู้สึกยำเกรง เพศตรงข้ามก็รู้สึกชื่นชม เขามีรูปลักษณ์ของชายอายุราวๆ 18-19 ปี ซึ่งเป็นคนที่หล่อเหลาสุดที่วังหลินเคยเห็นมาก่อนในชีวิต แต่หากเติมริ้วรอยแห่งกาลเวลา เพิ่มเติมอายุเข้าไปในใบหน้า มันคล้ายคลึงอย่างยิ่งกับรูปปั้นที่ตัววังหลินได้มาจากทันหลาง พอมองภาพสะท้อนในน้ำ ตัวเขายังรู้สึกแปลกตา แม้จะอยู่ที่นี่มาแล้ว2 เดือนด้วยกัน หลังจากเข้าไปในดอกไม้ดอกที่5ซึ่งเกิดขึ้นจากความทรงจำของราชันเทพสี่รุ้ง ข้าก็ได้กลายเป็นเขา วังหลินเนี่ยนั่งลงมองไปยังท้องฟ้า เสียงระฆังค่อยๆดัง แผ่นดินเซียนดารา ที่นี่คือแผ่นดินเซียนดารา ข้าไม่คิดว่าจะได้ก้าวเข้าไปบนแผ่นดินเซียนดารา ผ่านความทรงจำของราชันเทพสี่รุ้ง เขามองไปยัง9ดวงอาทิตย์ในท้องฟ้า โลกแห่งนี้เป็นของราชันเทพสี่รุ้ง มันสร้างขึ้นมาจากความทรงจำของเขา กล่าวได้ว่าทุกอย่างที่นี่คือภาพมายา แต่มีสิ่งที่มีอยู่จริง สำนักในแผ่นดินเซียนดาราเป็นสิ่งที่โลกถ้ำไม่อาจเทียบได้ วังหลินแต่ต้องชุดเต๋าที่เขาสวมใส่ การป้องกันของมันสามารถป้องกันการโจมตีของเซียนขั้นเทวะได้เป็นอย่างดี แต่ว่าข้าหาประตูของจริงได้อย่างไร บางทีคงมีแต่เพียงวิญญาณดวงที่3ที่รู้ รูปลักษณ์ของข้าตอนนี้เกิดจากวิญญาณดวงที่3เหมือนกัน แต่ข้าบอกด้วยว่าข้าไม่ได้ประสานเข้ากับวิญญาณดวงที่3อย่างสมบูรณ์ ข้าไม่สามารถประสานกับมันด้วยซ้ำ วังหลินก็ยื่นมือเข้าไปในน้ำและแกว่งไปมา แต่ในจังหวะนั้นเขากลับขมวดคิ้ว สู่เต้า เจ้ากล้านัก เสียงระฆังดังถึง2 ครั้งแล้ว เจ้ายังไม่ทำความเคารพอาจารย์ที่เพิ่งออกมาจากการปิดด่านบ่มเพาะอีก เสียงดังมาจากด้านหลังวังหลิน ชายหนุ่มราวอายุ 20 ปีก็เดินออกมาจากภูเขา สวมเสื้อคลุมสีเดียวกัน เขามองวังหลิน ข้ามารับเจ้าและพาเจ้าไปลงโทษตามกฎของสำนัก ชายหนุ่มเยาะเย้ย ยื่นแขนเข้าหาเพื่อต้องการลากผมของวังหลินกลับไปยังห้องโถง ขณะที่มือเข้าใกล้ วังหลินนั้นก็หันกลับมามองชายหนุ่มด้วยความเยือกเย็น สายตาที่ทำให้ชายหนุ่มสั่นเทา ราวกับสายตาวังหลินคือกระบี่คู่หนึ่ง ชายหนุ่มใบหน้าก็เปลี่ยนไป ยืนแข็งเหมือนท่อนไม้ จังหวะนั้นพอวังหลินถอนสายตา เขาจึงหายใจต่อไปได้ และพยายามถอยหลัง เจ้า ในโลกดอกไม้ดอกที่ห้าวังหลินได้รูปลักษณ์เป็นราชันเทพสีรุ้งตอนที่ยังเยาว์วัยมีความทรงจำช่วงต้น เขารู้ว่าราชันเทพสีรุ้งตอนที่ยังเยาว์วัยมีท่าทีอ่อนแอไม่ได้ทะเยอทะยานและโหดเหี้ยม ราชันเทพสีรุ้งในอายุเท่านี้ มีพรสวรรค์ยิ่งและควรจะถูกทางสำนักปกป้องแต่อาจารย์เขามักปิดด่านบ่มเพาะอยู่ตลอดเวลา พรสวรรค์เขาทำให้ใครหลายคนอิจฉามากชีวิตในสำนักจึงไม่ค่อยดีชายหนุ่มเบื้องหน้าเป็นคนที่มักจะกลั่นแกล้งเขา พวกเขาไม่เคยทำอะไรตรงไปตรงมามักจะทำท่าทีลึกลับบ่อยครั้งมักจะลงโทษเขาด้วยการใช้กฎของสำนักมาแอบอ้างราชันเทพสีรุ้งไม่ได้รับความสนใจจากบรรพชนจนกระทั่งอีก10 ปีต่อมาเขาได้ค่อยๆไต่ระดับขึ้นอย่างช้าๆ อย่างไรก็ตามวังหลินไม่ใช่ซูเต้าเขาจึงไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ชายหนุ่มก็ถอยออกไปด้วยความหวาดกลัว วังหลินก็ก้าวไปข้างหน้ายืนอยู่ข้างชายหนุ่ม สีหน้าอีกฝ่ายเปลี่ยนไป ดวงตาเต็มด้วยความหวาดกลัวทั้งยังจินตนาการไม่ออกว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้อย่างไร เขาหายตัวไประยะหนึ่งและเพิ่งกลับมาเมื่อวาน ไม่คาดคิดว่าซูเต้าจะเปลี่ยนเป็นอีกคน ก่อนหน้าซูเต้ามักจะถูกเขากลั่นแกล้ง เจ้า ชายหนุ่มกำลังเอ่ยปากแต่ก็หยุดวังหลินคว้าลำคอและยกขึ้นมา ใบหน้าอีกฝ่ายก็แดงก่ำ แต่ไม่ว่าจะดิ้นอย่างไรวังหลินก็จับไว้อย่างแน่น วังหลิน ดึงเข้ามาใกล้ๆและพูดว่าห้ามมาตอแยข้าจะไม่มีครั้งต่อไปเด็ดขาดทัศนวิสัยของชายหนุ่มก็เริ่มหายไปเขาไม่สามารถขยับได้แม้แต่น้อยแต่ท่าทางเขาได้เห็นว่าไม่มีวันคิดไปร่วงเกินวังหลินอีกเด็ดขาดวังหลินก็คลายมือออกและยิ้มก่อนจะตบศีรษะชายหนุ่มตามข้าไปบนภูเขา เขาค่อยๆเดินไปยังภูเขาที่มีห้องโถงขนาดใหญ่ ชายหนุ่มจับคอตัวเองและหายใจเข้า ใช้เวลาเพื่อฟื้นฟูอยู่พักหนึ่งดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและหวาดกลัว ตอนนี้เขารู้สึกถึงความตาย รู้ว่าซูเต้าอาจจะสังหารเขาจริงๆจึงรีบติดตามวังหลินไปอย่างรวดเร็วเส้นทางบนภูเขานั้นคดเคี้ยวไปมา แต่ละก้าวเสมือนเดินไปบนก้อนเมฆ วังหลินก้าวเข้าหายอดภูเขาโดยมีสายลมค่อยๆพัดเข้าใส่ จนเลือนผมยาวสะบัด กลิ่นพื้นดินเตะจมูกให้ความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายพลังปราณสวรรค์หล่อเลี้ยงทุกชีวิตยิ่งทำให้ผู้คนเหมาะแก่การกลายเป็นเซียนแม้แต่ใบหญ้าต้นไม้ยังได้รับจิตวิญญาณ เหล่าอสูรยังได้รับร่างเป็นมนุษย์ แม้วังหลินจะรู้เรื่องพลังปราณสวรรค์ได้กินตุตุว่าทุกอย่างเป็นเรื่องโกหก ซึ่งหมายความว่าแผ่นดินเซียนดาราเป็นแบบนี้จริงๆมันแตกต่างจากโรคถ้ำอย่างสิ้นเชิง มีก้อนเมฆสีดำอยู่ในท้องฟ้า ยิ่งพวกมันรวมตัวกันมาก ยิ่งเริ่มปะทะกันจนเกิดเสียงดัง สายฟ้าก็แล่นผ่านก้อนเมฆคล้ายกับอสรพิษสีเงิน มันกำลังจะตก วังหลินถึงยอดเขา และเห็นห้องโถงอันงดงามอยู่ตรงหน้า มันสูงมากพันฟุตด้วยกัน ตั้งตรงคล้ายกับยักษ์ ด้านนอกอาราม มีสี่เหลี่ยมพื้นที่มากกว่า10,000 ฟุต ใจกลางคือจุดที่เตาหลอมตั้งอยู่ มีก้านธูปหนาเท่าแขนจำนวน9แท่ง กำลังเผาไหม้เป็นควันสีเขียวลอยเข้าไปในอากาศ จังหวะนี้ เหล่าเซียนเกือบ100 คนก็เข้าไปยืนบนสี่เหลี่ยม แยกเป็น2 ใน 3 กลุ่มและเข้าไปพูดคุยกัน เมื่อหวังหลินมาถึงพื้นที่สี่เหลี่ยมสายฟ้าในท้องฟ้าก็ส่งเสียง หยดน้ำฝนนั้นตกลงมาก่อตัวเป็นม่านที่แม้แต่ผู้คนในที่นี้ยังเห็นว่าผ้ามัว ขณะสายฝนตกลงมาทำให้เกิดเสียงปอกแปะเสี้ยวนาทีนั้นทั่วทั้งสี่เหลี่ยมถูกปกคลุมด้วยสายฝนที่กำลังพัดลงมา ก็เกิดเป็นคลื่นสายฝนค่อยๆร่วงหล่นลงไป สายฝนได้โหมกระหน่ำลงมาเสียงร้องก็ดังรุนแรงยิ่งกว่าเดิมทว่าก้านธูปทั้งเก้ายังเผาไหม้ไม่มีทีท่าว่าจะมอดดับควันก็ลอยขึ้นมาไม่ว่าสายฝนจะตกลงมามากแค่ไหนก็ไม่สามารถทำให้ควันหายไปได้ควันประสานกับสายฝนจนกลายเป็นภาพอันงดงามดุจความฝัน ยามสายฝนนั้นพรำร่มคันหนึ่งได้กางขึ้นเหนือศีรษะวังหลินเป็นชายหนุ่มที่ติดตามวังหลินเขามีท่าทีอึดอัดและตัดสินใจจะถือร่มโดยไม่มองวังหลินด้านลานกว้างมีเซียนเกือบ100 คนและทั้งหมดมองเข้ามา กลุ่มหนึ่งนำโดยชายหนุ่มชุดดำต่างขมวดคิ้วพอได้ยินเสียงระฆังดัง3 ครั้งด้วยกันจึงตะโกนขึ้นควันที่ลอยอยู่ในอากาศได้เกิดการบิดเบือนรวมตัวกันเป็นวังวนมันผลักสายฝนให้ออกไป มีร่างผ้าเรือนผู้หนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้น ร่างนั้นก้าวเดินออกมาและยืนในท้องฟ้า ยินดีต้อนรับกลับจากการปิดด่านบ่มเพาะท่านอาจารย์เสียงเหล่าเซียนรอบด้านเกือบ100 คนด้วยกัน ก็ต่างคำนับพร้อมกัน เขาเป็นชายวัยกลางคน ผู้มีผมนั้นสยายไม่ได้หล่อเหลาแต่มีกลิ่นอายที่แปลกประหลาดขณะที่ยืนอยู่บนท้องฟ้า สายตาก็กวาดผ่านศิษย์ด้านล่าง เมื่อได้เห็นหวังหลินและชายหนุ่มที่ถือร่ม อดไม่ได้จะขมวดคิ้วสู่เต้าโจหลีเจ้าสองคนตามอาจารย์ไปที่ห้องโถง คนที่เหลือไปได้แล้วชายวัยกลางคนพูดจบก็ก้าวออกไป ชายหนุ่มชุดดำผู้เป็นหัวหน้ากลุ่มนั้นต้องการกล่าวหาหวังหลินเขาพยักหน้า หันไปมองหวังหลินและเดินเข้าไปยังห้องโถง หวังหลินก็ยังคงมีสีหน้าสงบในความทรงจำที่เขาได้รับมาจากวิญญาณดวงที่3อาจารย์ของเขาเป็นคนดีมากถ้าไม่ใช่เพราะมักจะปิดด่านบ่มเพาะอยู่ตลอดเวลาเขาคงไม่โดนปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียมในสำนักเด็ดขาดช่วงต้นการบ่มเพาะนิสัยของราชันเทพสีรุ้งเป็นคนขี้ขลาด ไม่มีวันพูดเรื่องพวกนี้ ส่วนโจหลีนั้นเขาเป็นศิษย์พี่ของราชันเทพสีรุ้ง เป็นคนที่มีพรสวรรค์อย่างมาก มองผิวเผินแล้วเขาเป็นคนสุภาพแต่ความจริงเขารู้สึกดูถูกราชันเทพสีรุ้ง เขาไม่สนคนอื่นและจะเอาแต่กลั่นแกล้งราชันเทพสีรุ้งวังหลินค่อยๆก้าวเดินผ่านสายฝนนั้นภายใต้สายตาอิจฉา ภายในห้องโถงนั้นชายวัยกลางคนก็นั่งลงโจหลีกำลังยืนอยู่ อาจารย์ยังคงอยากปิดด่านบ่มเพาะต่อไป ตอนนี้หลังจากเคลียร์เรื่องราวทั้งหมดจะกลับไปปิดด่านบ่มเพาะต่อ ชายวัยกลางคนเอ่ยขึ้นก่อนจะมองโจหลีและวังหลิน วังหลินเคยเห็นเรื่องนี้ในความทรงจำของวิญญาณดวงที่3มาแล้วเขารู้ว่าหลังจากอาจารย์ซูเต้าบอกเล่าเรื่องบางอย่างเขาอยากจะสอนเคล็ดวิชาให้กับซูเต้าและโจหลี มันคือหนึ่งในสามเคล็ดวิชาที่ทรงพลังสุดของสำนักตงหลิน กล่าวคือเคล็ดสวรรค์เต๋าเมคา หากสามารถบรรลุระดับสูงสุดของเคล็ดวิชานี้ได้ จะสามารถเรียนรู้แก่นแท้จากมันได้เหมือนกันเคล็ดพื้นฐานนั้นมีเพียงสั้นๆแต่ลึกลับไม่ใช่ทุกคนจะสามารถบ่มเพาะได้ เพื่อใช้เคล็ดพื้นฐานของมันจะเกิดก้อนเมฆขึ้นมา หากก้อนเมฆเบาบางนั่นหมายความว่าคนผู้นั้นไม่เหมาะสำหรับการฝึกวิชา หากก้อนเมฆหนาแน่นและมีเงาปรากฏขึ้นมา นั่นแปลว่าเหมาะสมที่สุด นอกจากนี้เวลาที่ใช้ก่อร่างขึ้นมานับรวมเป็นการทดสอบตลอดหลายพันหลายหมื่นปีที่ผ่านมาในสำนักตงหลินคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมใช้เวลาเร็วสุดเพียง7ลมหายใจ ส่วนที่ช้าสุดใช้เวลาหลายชั่วโมงตอนที่ราชันเทพสีรุ้งกำลังเรียนรู้เคล็ดวิชานี้เขาหวาดกลัวสายตาเยือกเย็นของโจหลีและเกิดอาการลังเล ความเร็วของเขาจึงตกลงใช้เวลา20ลมหายใจเพื่อโคจรได้หนึ่งรอบ ส่วนโจหลีโคจรเสร็จภายใน11ลมหายใจ เนื่องด้วยสายตาเยือกเย็นของโจหลีเขาจึงไม่มีสมาธิไม่สามารถสร้างก้อนเมฆได้ และทำให้โจหลีเหนือกว่า จากนั้นมีเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นภายในก้อนเมฆของโจหลี กลืนกินก้อนเมฆของซูเต้าไปจนหมดอาจารย์พอเห็นแบบนั้นก็ได้แต่ถอนหายใจ เขาจึงไม่สอนหนึ่งในสามสุดยอดเคล็ดวิชาของสำนักตงหลินให้กับซูเต้าแต่สอนเคล็ดเทพสีรุ้งซึ่งมีระดับต่ำกว่า วังหลินรู้เรื่องนี้จากความทรงจำที่ได้มาและดูเหมือนว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ วันนี้ฉากเหตุการณ์ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งวังหลินยืนนิ่ง ไม่รู้ว่าควรจะคอยตามความทรงจำหรือเจอเหตุการณ์เดียวกับราชันเทพสีรุ้ง เมื่อตอนนั้นหรือเปลี่ยนแปลงในความทรงจำและเจอเรื่องราวอย่างอื่นกันแน่ ตามทฤษฎีแล้วเขาควรทำไปตามความทรงจำของราชันเทพสีรุ้ง เพื่อให้สามารถประสานกับดวงวิญญาณที่3ได้มากขึ้น ในที่สุดเขาสามารถประสานได้มากพอจนรู้ว่าประตูของจริงอยู่ที่ไหนกันแน่ แต่เขาไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นตามที่คิดหรือไม่ อีกทั้งก็ไม่ต้องการประสานเข้ากับวิญญาณดวงที่สามอย่างจริงจัง หากเขาทำแบบนั้นเสี่ยชิงจะไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย ชั่วจังหวะที่วังหลินประสานกับวิญญาณดวงที่สามอย่างสมบูรณ์ เสี่ยชิงจะหายไป และวังหลินจะกลายเป็นราชันเทพสีรุ้งคนใหม่ วังหลินไม่ยอมทำแบบนั้นแน่นอน เคล็ดวิชานี้คือหนึ่งในสามวิชาที่ทรงพลังสุดของสำนักตงหลิน มันเรียกกันว่า เคล็ดสวรรค์เต๋าเมคาระดับบ่มเพาะของพวกเจ้าไม่ได้สูงมากพอจะเรียนรู้มัน ดังนั้นจึงต้องเรียนรู้เคล็ดวิชาพื้นฐานก่อน อย่างไรก็ตาม มันมีข้อห้ามในการเรียนรู้เคล็ดวิชานี้ มีเพียงคนเดียวในแต่ละรุ่นที่จะเรียนรู้มันได้ วันนี้ข้าได้เลือกเจ้าสองคนออกมา เพื่อหาว่าใครจะเป็นคนที่เหมาะสมสุดในการเรียนรู้ เขาเริ่มพูดถึงวิธีการเลือกรวมถึงความหนาแน่นของก้อนเมฆและเวลาในการสร้างหนึ่งรอบ โจหลีก็ก้มหน้าสายตาเต็มด้วยความปรารถนา เตาแห่งสวรรค์ได้รับความเสียหายและใช้เวลาซ่อมแซมนานชายวัยกลางคนเอ่ยขึ้น จากนั้นสอนเคล็ดวิชาพื้นฐานสะบัดมือใส่ก้อนเมฆให้ลอยเข้าสู่ร่างวังหลินและโจหลี ก้อนเมฆเข้าสู่ร่างกายพวกเจ้าแล้ว ทั้งสองจงนั่งลงโคจรก้อนเมฆให้เร็วสุด คนที่สำเร็จเป็นคนแรกจะได้เปรียบ ระหว่างกระบวนการนี้พวกเจ้าสองคนต้องเพ่งสมาธิห้ามถูกความคิดภายนอกรบกวนเด็ดขาด วังหลินก็นั่งลงขณะเขากำลังโคจรก้อนเมฆในร่าง โจหลีก็มองมาสายตานั้นราวกับกำลังข่มขู่ ชายวัยกลางคนก็เห็นแบบนี้เขาไม่ได้พูดอะไรแต่มองวังหลิน วังหลินก็ถอนหายใจ สายตานี้ทำให้สู่เต้าในอดีตต้องพ่ายแพ้ทว่าวันนี้เขาไม่ใช่สู่เต้าแต่เป็นวังหลินขณะสายตาโจหลีกวาดผ่านเข้ามา วังหลินก็มองกลับไปยังโจหลี สายตานี้ทำให้โจหลีสั่นสะท้านเขาสัมผัสจิตสังหารจากสายตาวังหลินได้ ตอนนี้วังหลินหลับตา พลังก้อนเมฆก็หมุนนำพร้อมกับโคจรในร่างกาย ส่วนโจหลีเองก็รีบหลับตาเหมือนกันหนึ่งลมหายใจสองลมหายใจสามลมหายใจ ขณะลมหายใจที่8ผ่านพ้นไป ก้อนเมฆจำนวนมากก็กระจายออกมาจากร่างวังหลิน ร่างชายวัยกลางคนดวงตาลุกวาวและยืนขึ้น ก้อนเมฆรอบตัววังหลินหนาแน่นมาก จนกระทั่งปกคลุมเกือบทั้งห้องโถง ก้อนเมฆปั่นป่วนมีเสียงคำรามดังขึ้น พอถึงลมหายใจที่12โจหลีจึงสามารถโคจรพลังเพื่อสร้างก้อนเมฆออกมา แต่เมื่อเทียบกับวังหลินตอนนี้ มันช่างเล็กเกินไป วินาทีที่ก้อนเมฆโผล่ออกมาจากร่างเขา ก้อนเมฆจากร่างวังหลินกลับปั่นป่วนและกลายเป็นศีรษะมังกร ศีรษะมังกรนั้นดุร้ายมาก ดวงตาอาฆาตหมายจะกลืนกินโจหลี ก้อนเมฆรอบโจหลีก็ถูกมังกรดูดซับเขากากโลหิตและดูอ่อนแอ ความทรงจำได้เปลี่ยนไป เมื่อมันกลับตาลปัตรห้องโถงจึงเกิดการบิดเบือนชายวัยกลางคนมองวังหลินโดยไม่สนใจโจหลี ร่างกายเขาเริ่มบิดเบือน ขณะเดียวกันในลานกว้างด้านนอกรวมถึงภูเขาเทือกเขาสำนักตงหลินต่างก็เริ่มบิดเบือนราวกับโลกนี้กำลังแตกสลาย ฉากเหตุการณ์ดูน่าตกตะลึงเนื่องจากความทรงจำได้เปลี่ยนไปเยี่ยมมากสู่เต้าเจ้าเป็นคนที่สองรองจากยุคของอาจารย์ที่มีคุณสมบัติในการเรียนเคล็ดสวรรค์เต๋าเมฆาชายวัยกลางคนหัวเราะเริ่มบิดเบือนเขามองโจหลีที่ดูหวาดกลัว โจหลีถึงแม้เจ้าจะไม่มีคุณสมบัติในการเรียนเคล็ดสวรรค์เต๋าเมฆา อาจารย์จะสอนเคล็ดเทพสี่รุ้งให้กับเจ้า เมื่อคำพูดชายวัยกลางคนดังความเจ็บปวดฉีกกระชากขึ้นในใจวังหลินราวกับทุกอย่างกำลังพังทลาย กลิ่นอายของประตู8บานก็ปรากฏขึ้น แต่ก็หายไป ต่อจากนั้นการบิดเบือนค่อยๆหายไป และกลับคืนสู่ปกติ ทว่าในใจวังหลินเกิดเป็นคลื่นขนาดยักษ์ข้าเข้าใจแล้ว เปลี่ยนแปลงความทรงจำของราชันเทพสี่รุ้งเพื่อสร้างการขัดแย้ง ชั่วจังหวะที่สับสนจะทำให้ข้าสัมผัสได้ถึงประตูทั้ง8ยิ่งสร้างความขัดแย้งและเกิดความสับสนยิ่งรู้สึกได้ชัดเจนข้าสามารถใช้มันเพื่อหาประตูบานจริงได้นี่ก็คือวิธีของข้าเปลี่ยนแปลงความทรงจำของราชันเทพสี่รุ้ง สู่เต้าเจ้าต้องใช้เวลาไปกับการฝึกฝนวิชานี้ในอีก5 เดือน จะมีการแข่งขันภายในสำนักตงหลิน10 อันดับแรกจะได้เข้าไปยังบ่อน้ำตงหลินหากเจ้าเข้าไปได้ อนาคตความสำเร็จของเจ้าจะไม่อาจวัดได้ ทุกสิ่งทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้ว วังหลินเงยหน้าขึ้นโอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ